ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมพระราชทานน้ำดื่มพร้อมมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จโดยทรงห่วงใยเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีรับสั่งให้จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร นำน้ำดื่มและผ้าเย็นพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารวัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราชวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกสร้างขึ้นในราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยรัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์พระร่วงทรงศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาทรงศึกษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ศาสนาอื่นจนแตกฉานและทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางพระวิหารสี่ทิศพระระเบียงสองทิศพระระเบียงสองชั้น ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและศิลปะอันทรงคุณค่าทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของชาติคือพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธลักษณะสวยงามที่สุดในประเทศเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริด ภายในวัดยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุสำคัญอาทิพระปรางประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระเสสันตปฏิมากรหรือหลวงพ่อเหลือพระพุทธรูปที่นำเศษทองสำริดที่เหลือจากการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดามาหล่อ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินทำนุบำรุงวัดปัจจุบันมีพระสุธรรมมุนีสมบูรณ์ปัญญาวุโธรักษาการแทนเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรรวม สองร้อยสิบห้า รูป ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมพระราชทานน้ำดื่มพร้อมมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่เฝ้ารับเสด็จโดยทรงห่วงใยเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีรับสั่งให้จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร นำน้ำดื่มและผ้าเย็นพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรและต่างเปล่งเสียงทรงพระ